มีอยู่ว่าวันหนึ่งฝนตกเฉาะแฉะตั้งแต่เช้าจะแรงก็ไม่แรงจะหยุดก็ไม่หยุดเขาเรียกว่าฝนขี้เกียจด้วยเหตุนี้เองทำให้ทิดอ่ำแกไม่ไปทำงานถือโอกาสอยู่บ้านกับเมียสองคนตอนช่วงบ่ายขณะที่ทิดอ่ำแกยืนนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวสูบบุหรี่อย่างสบายใจเฉิบเลยอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้านทิดแดงคนบ้านเดียวกันก็ปั่นจักรยานผ่านมาพอดี เฮ้ยเอ็งจะไปไหนเว้ยไอ้แดงทิดอ่ำร้องถามตามประสาเพื่อนฝูงทิดแดงหยุดรถจักรยานหันมาตอบก็ไปวัดนะสิไปดูไอ้ป้างมันหน่อยเขาว่าฟ้าผ่ามันตายเมื่อเช้านี้อ้าวแล้วเอ็งไม่รู้ข่าวหรอกหรือทิดอ่ำทำหน้าสงสัยเลยถามต่อไปอีกว่าอ้าวเฮ้ยแล้วมันไปทำอีท่าไหนให้ฟ้ามันผ่าละวะทิดแดงเกาหัวยิกยิกก่อนที่จะตอบกลับไปว่าเห็นเขาว่ามันเอาเมียตอนกลางวันนะยังไม่ทันที่ทิดอ่ำจะอ้าปากถามอีกแต่มีเสียงผู้หญิงเล็ดลอดออกมาจากห้องนอนทิดอ่ำก่อนมึงก็อีกคนละยืนทำหอกอะไรอยู่ข้างนอกรีบเข้าห้องสิเดี๋ยวก็ตายโหงไปอีกคนหรอก เรื่องเล่าเบาสมองตอนมึงนั่นแหละตัวการเรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่งผู้ใหญ่บ้านแกประกาศเสียงตามสายเพื่อเรียกประชุมลูกบ้านเพื่อจะหารือเรื่องการจัดงานบุญประจำปีเมื่อชาวบ้านคณะกรรมการแต่ละคุ้มแต่ละซอยมาพร้อมกันเป็นที่เรียบร้อยที่บ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วต่างก็พากันนั่งบริเวณเสื่อที่ปูเอาไว้ให้ทั้งหญิงทั้งชายในที่ประชุมที่นั่งรอมีภรรยาหรือว่าเมียผู้ใหญ่นั่งรวมอยู่ด้วยพอได้เวลาผู้ใหญ่ก็เข้าประจำที่ด้านหน้าเพื่อจะพูดคุยแต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรบังเอิญสายตาก็พลันไปสะดุดที่ภรรยาตัวเองนั่งอาซาไม่เก็บปลายผ้าถุงและไม่นุ่งกางเกงในทำให้เห็นอะไรต่อมีอะไรภายในของภรรยาตนเองอย่างชัดเจนถ้าขืนปล่อยไว้คนอื่นก็จะเห็นแน่ๆผู้ใหญ่จึงใช้ปฏิภาณไหวพริบประกาศเสียงดังทันทีว่าทั้งหมดลุกชาวบ้านก็พากันลุกขึ้นยืนยกเว้นเมียผู้ใหญ่ที่ยังนั่งอยู่ท่าเดิมแถมยังยิงคำถามมาถามผู้ใหญ่ว่าอาอีฉันเมียผู้ใหญ่ต้องลุกไหมคะผู้ใหญ่รีบตอบทันควันว่ามึงนั่นแหละตัวการ เรื่องเล่าเบาสมองตอนเมาเหล้ารีเจนซี่เรื่องมีอยู่ว่าทิดศรีกับทิดมีแกเป็นคนบ้านนอกบ้านนาทำมาหากินตามประสาคนบ้านทุ่งสุราก็กระแช่สาโทอย่างดีก็เหล้าขาวไม่ค่อยมีโอกาสได้สัมผัสเรื่องราวความเป็นอยู่แบบคนกรุงหรูๆหราๆเขาเท่าไหร่หรอกวันหนึ่งรู้สึกจะเป็นวันพิเศษของทิดศรีกับทิดมีแกเมื่อเพื่อนคนบ้านเดียวกันซึ่งไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพกลับมาเยี่ยมบ้านชวนไอ้ทิดมีกับไอ้ทิดสีมาร่วมวงสังสรรค์โดยมีสุรายี่ห้อรีเจนซี่เป็นเครื่องดื่มพากันดื่มกินเฮฮาตามประสาเกลอเก่าอย่างสนุกสนานครื้นเคงแต่ทิดสีแกคออ่อนไปหน่อยคงจะเจอเหล้าฝรั่งเข้าเมาแล้วแกเดินกลับจากวงเหล้าไปก่อนเหลือแต่ทิดมีจนกระทั่งได้เวลากลับบ้านทิดมีแกก็ขอตัวกลับในใจก็กระยิมยิ้มย่องมีความสุขที่ได้กินเหล้าฝรั่งแม่ราคามันแพงอยากจะโม้อยากจะอวดสาวๆว่าตนก็ไม่ธรรมดาเพิ่งไปกินเหล้าฝรั่งมาบังเอิญระหว่างทางที่ทิดมีแกเดินเซซ้ายเซขวากลับบ้านแกก็เห็นสาวๆกำลังตั้งวงจับกลุ่มกินส้มตำอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งทิดมีเห็นเป็นโอกาสอันดีที่จะอวดโชว์สาวๆหน่อยแกจึงเดินเข้าไปถามสาวๆอย่างสุภาพว่าเอ่อขอโทษครับเห็นทิดสีเพื่อนผมเมาเหล้ารีเจนซี่ผ่านมาทางนี้บ่น้อครับ เรื่องเล่าเบาสมองตอนมึงแน่ใจนะไอ้ทิดเรื่องมีอยู่ว่ายายสมสามีแกตายจากไปนานแล้วอายุอานามแกก็ย่างเข้าวัยจะแปดสิบแกโชคดีที่มีลูกเขยที่ขยันขันแข็งเรียกว่าเอาเวียกเอางานทำไร่ทำนาหนักเบาเอาสู้เลยทีเดียวล่ะเขยคนดังกล่าวชื่อว่าทิดแสงวันหนึ่งทิดแสงนำวัวไปเลี้ยงที่ทุ่งนาบังเอิญวัวหายหลงฝูงไปตัวหนึ่งตามหายังไงก็ไม่เจอทิดแสงก็หนักใจกลัวแม่ยายจะดุเกรงว่าเมียจะด่าก็เท่ากันเดินผ่านศาลเจ้าประจำหมู่บ้านก็เลยลองบนบานศาลกล่าวดูบ้างเพราะไม่รู้จะไปพึ่งอะไรแล้วสาธุเจ้าพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกช้างด้วยเถิดวัวของลูกช้างหายไปถ้าหาเจอลูกช้างจะขอนอนกับแม่ยายถวายสักหนึ่งคืนว่าแล้วก็ก้มกราบแล้วเดินตามหาวัวต่อไปจะเป็นเพราะเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์หรือบังเอิญก็ไม่รู้ทำให้ทิดแสงเจอวัวที่หายไปแต่ก็ต้องอุทานด้วยความหนักใจเพราะดันไปบนว่าจะขอนอนกับแม่ยายหนึ่งคืนจำใจต้องบอกแม่ยายเพราะกลัวเจ้าพ่อจะมาหักคอเอาจึงเล่าให้แม่ยายฟังส่วนยายสมปากก็ด่าไอ้บัดสีบัดถึงมึงบนอะไรไว้ไม่รู้ที่ต่ำที่สูงใจหนึ่งก็กลัวเจ้าพ่อจะหักคอลูกเขยถ้าไม่ยอมให้ลูกเขยแก้บนลูกสาวตนก็จะเป็นม่ายจึงบอกลูกเขยว่าไอ้ทิดคืนนี้มึงมาแก้บนได้เลยคืนนั้นลูกเขยจึงนอนกับแม่ยายจนรุ่งเช้าครบหนึ่งคืนลูกเขยก็ลุกพรวดพราดจากที่นอน ทันทีนั้นแม่ยายก็คว้าแขนลูกเขยไว้ฟอบแล้วเอ่ยปากถามลูกเขยว่าไอ้ทิดเอ้ยมึงลองนึกดูอีกทีสิว่ามึงบนไว้กี่คืนกันแน่ เรื่องเล่าเบาสมองเสนอตอนกูไม่ใช่คนแถวนี้เรื่องมีอยู่ว่ามีไอ้เจ้าบอดอยู่สองคนเป็นเพื่อนรักกันนิสัยทั้งสองก็คล้ายๆกันคือชอบดื่มสุราเป็นประจำที่ร้านค้าท้ายหมู่บ้านเมาแล้วก็จูงมือกันกลับบ้านเดินสเปะสปะตามประสาคนเมาวันหนึ่งเจ้าบอดสองคนมันน่าจะเมาเต็มที่เดินโซซัดโซเซคุยกันออแอแอตุปัดตุเป๋กลับบ้านกันระหว่างทางเกิดถกเถียงกันเรื่องดินฟ้าอากาศเอ้ยมึงว่าตอนนี้กลางวันหรือกลางคืนวะเจ้าบอดเอ่ยถามเพื่อนว่ากลางคืนเพราะว่ามันไม่ร้อนแล้วมึงคิดว่ายังไงบอดอีกคนตอบและถามเพื่อนคืนว่ากลางวันไม่ใช่กลางคืนแน่ๆทั้งคู่ถกเถียงกันอยู่นานจนมีข้อตกลงกันว่าถามคนที่ผ่านมาดีกว่าให้เขาตัดสินให้เมื่อได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์กำลังผ่านมาบอดทั้งสองจึงยกมือโบกเพื่อจะถามข้อสงสัย มอเตอร์ไซค์ก็จอดถามว่ามีอะไรเจ้าบอดจึงเอ่ยถามว่าถามหน่อยเถอะว่าตอนนี้นะมันกลางวันหรือกลางคืนกันแน่ คนขับมอเตอร์ไซค์ลังเลอยู่พักหนึ่งจึงตอบไปว่าเออกูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะกูไม่ใช่คนแถวนี้ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเบาสมองในชุดต่อไปครับผม